นะคะโดยความที่รัชเกล้ารัชกาลที่9แล้วในหลวงนะพ่อหลวงของเราครูของแผ่นดินของเรานะ ทรงงานหนักมานานแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยนะ โดยเฉพาะคนเป็นครูข้าราชการครู สุดท้าย ดิฉันขออัญเชิญพระราชดำรัส ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครูของแผ่นดินครูของพวกเราทุกคน ที่ได้ทรงพระราชทานไว้ให้กับครูท่านหนึ่ง ทรงฝาก ภาระงานอันยิ่งใหญ่ ให้กับคุณครูทั้งแผ่นดิน เป็นครูใช่ไหม ขอฝากเด็กๆด้วยนะ ช่วยสอนให้เขาเป็นคนดี ดังนั้น ดิฉันอยากเชิญชวนพวกเราทุกคนค่ะในที่นี้ในฐานะที่ท่านเป็นครู ขอให้น้อมนำพระราชดำรัส น้อมนำสิ่งที่ท่านฝากไว้ให้กับครูทั้งแผ่นดิน นำไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อความพัฒนาผาสุกนะคะและขอให้ทุกท่าน ที่ตั้งใจ นะคะทำบทบาทหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความรู้เต็มกำลังความสามารถขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านและขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพสวัสดีทุกคนค่ะ